ทุกคนอันนี้คือสภาพน้องเสือพานสามสีของมะนานะ ที่ซื้อเมล็ดมาเพาะ แต่ตอนนี้ทุกคนดูสภาพน้อง เกิดอะไรขึ้น น้องทำไมถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมะนาจะลองเอาเขาไปอบนะคะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ลองอบดู อบก็คือการควบแน่นนะคะ เรามารอดูนะคะว่าเขาจะพลิกฟื้นกลับมามีชีวิตที่สดใสได้ใหม่หรือเปล่านะคะ ลองรื้อดูนะว่ารากมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ โอ้ยรากก็โอเคนะ แต่น้องน่าจะแฉะเกินไปอะค่ะ ตัววัสดุปลูกก่อนหน้านี้น่าจะแฉะเกินไป มันก็เลยแล้วมะนาวก็ไม่ทันได้ระวังอะนะคะ น้ำมันไปขังอยู่อะก็เลยทำให้เขาทิ้งใบไป แต่ว่าตัวรากเขายังดีอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองกู้ชีพเขาดูนะคะว่าเขาจะสามารถเจริญเติบโตกลับมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะมะนาวขอเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางไซส์เล็กลง ก็จะใช้กระถางนี้นะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกเดิม มะนาวใช้วัสดุปลูกเดิมใส่ลงไปนะคะ คือเขาเป็นไม้เพาะเมล็ดที่ซื้อเมล็ดมาเพาะอ่ะ แล้วเขาก็เติบโตมา 4-5 ใบแล้วนะ แล้วก็อยู่ๆดูดิมาทิ้งใบไปใครจะยอม ตอนนั้นซื้อเมล็ดมาก็ค่อนข้างจะแบบราคารุนแรงอยู่เหมือนกันนะ ลองเอาเขาไปเข้าอบนะคะ ก็คือควบแน่น แล้วก็รอดูว่าเขาจะแตกใบออกมาให้ใหม่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ อันนี้ก็คือตู้อบนะคะ ที่มะนาใช้ควบแน่นต้นไม้นะ ก็เดี๋ยวมะนาจะเอาเจ้าต้นนี้นะคะ ใส่ไว้ในตู้นี้นะ ซึ่งเป็นตู้ที่แบบว่าแฮนด์เมดทำเองนะคะ ก็คือเอาท่อ PVC นี่แหละ มาทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วเราก็เอาพลาสติกสีขาวนะคะ มาหุ้มเอาไว้นะ ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่ควบแน่นแบบง่ายๆนะคะ ที่มะนาใช้วิธีการควบแน่นแบบนี้นะ ก็เอาใส่น้องไว้ในนี้โดยไม่ต้องรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดไอ้น้ำที่ตัวเกาะที่ตัวตู้อบของเราแบบนี้แหละ แล้วก็ก่อนที่เจ้าต้นเสือพานสามสีจะโตนะมะนาจะโชว์ต้นนี้ก่อนเพราะว่ามะนาใช้วิธีเดียวกันกับเจ้าเสือพานสามสี แล้วก็ตอนนี้น้องก็รอดแล้วนะคะ นี่อยากโชว์ชแวบ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นกวักโพทองใบด่างที่เขาทิ้งอยู่ๆเขาทิ้งใบไปหมดเลยมะนาเคยทำคลิปตอนที่รับน้องมาเนี่ยตอนนั้นน้องยังสวยงามอยู่เลยนะ แล้วอยู่ๆน้องก็ทิ้งใบไปหมดเลย คล้ายๆกับเจ้าต้นเสือพรานสามสีเลยอะค่ะ แล้วมะนาก็ใช้วิธีการเอาเขาย้ายกระถางเปลี่ยนดิน แล้วก็ตรงส่วนรากอะเขาติดรากไว้ให้อยู่นิดเดียวเลยนะ ก็เลยยังมั่นใจว่าน้องน่าจะรอดมะนาก็เลยเก็บใบที่ตอนนั้นสมบูรณ์ที่สุดก็คือใบเนี้ย เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้าย นี่จ้า น้องแตกออกมาให้ คิดว่าตอนแรกก็ไม่มีหวังแล้วนะ คิดว่าหมดหวังแล้ว แต่ก็สุดท้ายนะคะ น้องออกมาให้ชื่นใจมากๆเลย ดูจากความด่างก็แบบ แม่สวยซะด้วยฮาฟมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงอีกนิดนึง มันน่าจะย้ายออกไปแล้วก็ เลี้ยงเขาเริ่มเลี้ยงเขาดูใหม่นะคะ แล้วก็รอดูวันเติบโตเขาอีกทีนึง นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการอนุบาลต้นไม้ของเราที่เขาเริ่มมีปัญหาไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย อย่าเพิ่งหมดหวังแล้วก็อย่าสิ้นหวังว่าเขาคงไม่รอดแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยลองนะคะ ยื้อชีวิตเขาให้สุดฤทธิ์ก่อนนะ ถ้ายังพอที่จะ รากหรือว่าตรงส่วนโคนเขาพอยังเยียวยาได้นะมะนาเชื่อว่าเนี่ยค่ะ สุดท้ายน้องก็รอด แบบนี้ ลองดูนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่อบแบบนี้นะคะ ใช้ถุงพลาสติกนะ ถุงพลาสติกใส่นะคะ แล้วก็ มัดปากถุงนะคะ ไม่ให้อากาศภายนอกเข้านะ อบเขาอยู่ในนั้นสัก 1-2 อาทิตย์นะคะ แล้วเราก็รอดูว่าเขาจะมีพัฒนาการยังไงให้กับเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่มะนาใช้อนุบาลต้นไม้ที่ ดูแล้วน่าจะไม่รอดอะไรแบบนี้ สุดท้ายน้องก็รอดนะจ๊ะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้มะนาขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้าวันไหนนู่นเจ้าต้นเสือพรานสามสีแตกออกมาแบบนี้มะนาจะมาพาเพื่อนๆมาชมอีกทีนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย